ไหนนะป่ะคนไปไนไหนนะคนแถวนี้ไงแถวนี้ที่ไหนบ้างอยู่อ่างทองไม่ใช่เหรอไปเพื่อนไปเออไปไหนได้ไปไหนเออบ้านบ้านเป็นไงบ้านเป็นไงบ้านเป็นไม้ซำไปทุ่มหมายพอกว่าคนที่บ้านอะบอกของเ้มเอไม่หมผิดเออี่เออไม่ต้องลงอะไรอะไรอะพี่จะลงบ่อ เออมีเขามีจะลงไปขอจะลงขอเออไปจับที่ไหนวะเนี่ยอะไรนะเอาหมอคขางดำเนี่ยไปจับที่ไหนวะจูนเอาหมอคขางดำไหนเกตจะมันเหลืองเองแล้วลูกนี่นี่นี่ไม่เจอจะตั้งงานเลยเออมึงเป็นใครวะอ่านี่นะครับทายไปต้นเออกูไม่รู้เหมือนกันจะงงบอกบอกชื่อมันเออเออนี่นะงงใ้ใบให้เออใบใบกูหน่อยตลาลาเออใบมาอะไรนะ ขอบค่ะขอบคุณที่นายตั้มให้คนณการุณการนมฆฟังทุกวันเลยเออเปนใชื่อให้นายตั้มเฮ้ยที่ร้องเธอร้อไหนว่าใครนเนี่ยนายตั้มไม่ไม่ว่างอกม่ร้องตัมคูณได้ไหมใครอะใครลอยเสียเนี่ยไกร้อนเชือก ได้ยินไหมว่าเตียงใครโอ๊ยเอาได้เออเอาทำเอาไม่ไม่ไม่จะเจอเนี่ยเจ้าหญิงเจ้าหญิงกลุ่มลูกกองเออฟิล์มไอฟิล์มเนี่ยพวกยาวสายกันพี่ต้องแข็งไม่ใช่สายกันอันนี้เมียกูอ่าโอ้ยไปเป็นอะไรลูกศิลป์เธอไปทำความรู้จักกับเพื่อนพี่เลย ชื่ออะไรก็เร่งอไงพใจถธดที่กาเป็นตู้ไเกิดในไทยเปตู้เช่าเป็นตู้เหรอค่ะวันตายแล้วแกไม่บอกไม่รู้เลยนะเลยว่าผู้หญิงนะครับเนี่ยหน้าดูมุนมากเลยนะติดกินหน้าีเกลียดมากเเหมือนใช้มาต้นแสนใช่แน่สายเลย เพื่อนหัวอีฉอลเขามกายกก็รอไม่ออนนี้มีไอ้สายานมันเราไงชื่ออะไนะครสุนารีมึงชื่อสุนารีแล้วมึงร้องพุ่งพวงทำไมอะอ้าเสุนารีปนหัร้องเพ็นของเราไม่พึ่งพนี่เออนี่าราก็เลยทไมเพื่อนก็กำลังจะมารับเพื่อนเข้าเืองหลวงไงไ้จดปมายใช่ไหม เราได้ด้านเกิดไหมเจ็ดสีไอ้ผมสั่งเหมือนกันด้วยไม่ได้เลยนังเทีลยวเนมทุือนี่ามาให้รางวัลเขามาให้รางวัลเออนี่ พอดีว่าเราได้รับจดหมายจากเพื่อนก็เลยรีบติด้าแล้วก็เดินทางเข้าไปในเมืองเลยตั้งใจว่าจะมาหาเพื่อนด้วยแหละเตรียมตัวเข้าเมืองแล้วเพื่อนจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวตอนหลัวเนี่ยจะไปไหนกันเดี๋ยวไปพกเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแวะบ้านหาน้องสาวก่อนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวไปนอนที่บ้านก่อนนะแล้วเดี๋ยวมื้ฟ้าสามอะไรเข้าเมือง เราผมเลยเราสวยกว่าเขาผมเลยเพื่อนจันเ่อาาเพือนาไปเมือ จะเป็นงาันต์แล้วมีองไรามีอะรบเดี๋ยวเอาหกินห้กี่ว่าเลยเรียเก่ามึงใจไหมอะไรร้อยเอามาผึ่งย